ฟังธรรมกันเนาะ เป็นส่วนประกอบกับการปฏิบัติ เรามาทำงานเหมือนกันคือปฏิบัติธรรม ก็ให้ได้ฟังเรื่อง การงานที่เราทำอยู่นี่ การปฏิบัติธรรมนี่ก็คือเอากายเอาใจเป็นหลักสูตร ให้มีสติ เป็นตัวศึกษา จึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรม เมื่อมีสติ ไปในกายไปในจิตใจ ก็จะเห็นอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับกายกับใจมากมาย อย่าเอามาเป็นปัญหา สิ่งใดที่เกิดขึ้นกับกายกับใจนั้น อย่าหาคำตอบอย่าเพิ่งเอาผิดเอาถูก เอายากเอาง่าย ให้มีสติ ทวนไป ให้รู้สึกตัว เวลาปฏิบัติเนี่ยหัดตนสอนตนอย่างนี้ให้รู้สึกตัวกับอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับกายกับใจนั้น เป็นความง่วงเหงาหอนอนอย่าถือว่าเป็นปัญหา สิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้เราเกิดปัญญา สูงขึ้นไป ได้ผ่านได้เห็นมามาก อาจจะเป็นภูเขาลูกแรกด้วย พระพุทธเจ้าก็พูดอย่างนี้ตรัสอย่างนี้ภูเขาลูกแรก ที่ไม่ให้บรรลุคุณงามความดีคือนิวรณธรรม นั่น ไปใครก็ผ่านตรงนี้กันทั้งนั้นเวลาปฏิบัติเวลามีสติไปในกาย พวกมันจนกรอก เหมือนกับการคุมขังอะไร มันก็หาทางออก มันเป็นอิสระ ร่างกายนี่เป็นอิสระสาธารณะอะไรมาใช้ก็ได้จิตใจก็เช่นกัน อะไรมาใช้ก็ได้ เวลาเรามีสติเราเป็น ผู้คุม หรือว่าเป็นเจ้าของมาให้อันอื่นมาใช้ ก็ต้องแย่งใช้บ้างเป็นธรรมดา จรมาบ้าง อาการต่างๆที่มันจรมา 84,000 อย่าง เกิดขึ้นมาในกายในใจนี้ ผู้มีสติ ไปในกายจะได้เห็น แล้วก็เป็นกรรมฐานเป็นที่ตั้ง มีภาวนา ขยันอยู่ ให้ขยันแข่งกับอาการต่างๆ แม้มันจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ขยันรู้โดยรูปแบบกรรมฐาน สัมปชัญญะบัพพะ คือการเคลื่อนไหว กระตุ้นให้มันรู้สึกตัวช่วย เครื่องทุ่นแรงให้เกิดความรู้สึกตัวการเคลื่อนไหวนี่ ไม่ใช่จะอยู่เฉยๆมันเหมือนกับยุงมันกัดเราต้องเคลื่อนไหวไล่มันออกไปถ้าไม่เคลื่อนไหวมันไม่ออก การความอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับกายกับใจนี้ การเคลื่อนไหวให้เป็นเคลื่อนไหวสัมปชัญญะรู้สึกระลึกได้ เสมือนเป็นไล่ยุงไล่กัดออกจากกายนั่นแหละ ความเจ็บก็จะหายไป แต่ว่าการไล่ยุงเป็นสัญชาตญาณ ของกาย เป็นวิญญาณธาตุของกาย ถ้าเหยียบไฟเหยียบหนามก็มันก็ถกออกหยุด แต่ว่า อันกายอันใจที่มันเป็นอาการต่างๆมันเคยใช่เช่นความหลงเป็นความหลงความโกรธเป็นความโกรธความทุกข์เป็นความทุกข์ มันมาอย่างนั้น นานแล้ว กิเลสตัณหาราคะเป็นกิเลสตัณหาราคะมาอย่างนั้นเราก็รับใช้เป็นอย่างนั้น มานานแล้ว เวลามันหลงก็หลงไปเวลามันโกรธก็โกรธไปเวลามันทุกข์ก็ทุกข์ไป เวลามันพอใจก็พอใจไปเวลามันไม่พอใจก็ไม่พอใจไปกับมันมันเป็นอย่างนั้นมานานแล้ว บัดนี้เรามามีสติเป็นเจ้าของ ให้มีความรู้สึกตัวไปแทนซะ อะไรเกิดขึ้นมาใช้ได้ทั้งนั้นความรู้สึกตัวนี่ ใช้ได้ทั้งนั้น รู้สึกระลึกได้ทันทีไว้ก่อน ผ่านไปอย่างนี้ก่อน จะเป็นร้ายเป็นดีอย่างไรก็ผ่านไปนี่ก่อน อย่าเพิ่งหาคำตอบจากความคิดอย่าไปหาเหตุหาผล มาตอบมาอ้าง เหตุผลไม่ใช่สัจธรรมเป็นสมมติบัญญัติของแต่ละคนเกิดขึ้น ไม่ใช่ปรมัตถสัจจะปรมัตถสัจจะมันไม่เป็นอื่นๆมาคืออันเดียวกัน เช่นความหลงไม่ถูกต้องความไม่หลงถูกต้อง ความโกรธไม่ถูกต้องความไม่โกรธถูกต้อง อย่างนี้ แล้วก็มีสิทธิ์เวลามันเกิดอาการขึ้นมาในคราวเดียวกันนั้นให้รู้สึกตัว สิทธิการใช้ กับกายกับใจอย่างนี้หรือว่าความเป็นธรรมกายจะได้รับความเป็นธรรมจิตใจจะได้รับความเป็นธรรม ให้เกิดความชอบธรรม อย่างนี้เรียกว่า ความจริงความเท็จความจริง ถ้าไม่มีสติเป็นต้นกำเนิดของ ผู้เจ้าของกายเจ้าของใจก็กายใจก็ไม่มีความเป็นธรรมเลย รับใช้ป่าเถื่อนสาธารณะ จนเกินเหตุจนเป็นภาระเป็นจริตนิสัย ราคะจริต ปรุงแต่งที่จะเกิดอาการต่างๆขึ้น โทสะจริต ความโกรธออกหน้า โมหะจริตความหลงออกหน้า เป็นอย่างนั้น ส่วนความพอใจไม่พอใจเด็กแสดงว่ามันออกหน้าแล้ว ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจคิด เรามาสัมผัสกันแล้วก็พอใจไม่พอใจมันออกหน้าไปแล้วมันไปแล้ว บทเรียนตรงนี้มีค่า พระเจ้าจึงสอนไว้ มีสติในกายเป็นประจำ มีความเพียรเครื่องเผาเจริญมีสัมปชัญญะถอนความพอใจและความไม่พอใจออกมารู้สึกตัว ก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่เราไม่เชื่อคำสอนมีมา นานแล้ว 2,600 ปีมาแล้ว พระเจ้าก็ได้หัดจากนี้จึงได้เป็นพุทธเจ้า ถ้าเราไม่หัดอย่างนี้เราก็ ไม่ใช่มนุษย์เป็นคน คนไปหมดเลย คนก็ไปสู่นรกไปสู่อบาย มันไม่เหมือนสัตว์เดรัจฉาน มันมีสัญญาสังขารวิญญาณ มีรูปมีนามอุปาทาน มีภพมีชาติ ส่วนความโกรธก็เป็นภพเป็นชาติ เรื่องเก่าเอามาโกรธอีกโกรธแล้วโกรธอีก ความทุกข์เรื่องเก่าก็มาทุกข์แล้วทุกข์อีกไม่มีภพมีชาติจากนี้ สัตว์เดรัจฉานไม่มีอย่างนี้ เช่นเราตีหมาขาหักไปเจ็บขามันยัง ลืมไปแล้วไม่เห็นเจ้าของก็ กันหลอบเข้ามาหา อ่อนน้อมถ่อมตัวเข้ามาหา คนเพียงแต่ว่าโกรธก็เบาหน้ากันไม่ออกกลายเป็นเรื่องร้ายไปเลย นี่เราว่าคนเป็นปนกันไป ไม่เหมือนสัตว์ก็จำเอาไว้สัญญามันจำไว้สังขารมันปรุงเอาไว้วิญญาณมันติดเรื่องนั้นไว้ การเป็นบททานในขันธ์ห้า ยึดมั่นถือมั่น สำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเป็นตน ปฏิบัติธรรมคือ เห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้น รู้สึกระลึกได้ เป็นถตตาเป็นเช่นนั่นเองเป็นเช่นนั่นเอง สิ่งใดที่เกิดขึ้นกับกายเป็นเช่นนั่นเองสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับใจเป็นเช่นนั่นเองจะมีสติจะ ง่ายๆอย่างนี้ เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ ถ้าไม่มีสติจะไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ก็ทำได้อันนั้นก็ทำไม่ได้ไม่ไหวยุ่งยาก จนเกิดความข้ามเครียดเบื่อหน่าย ถ้าเป็นถตตาก็ง่ายง่ายลื่นลื่น เบาเบา ไม่หนัก เป็นทางไปง่ายๆมันผ่านไปเป็นทางผ่านไม่ใช่ทางตัน ถ้าเราไม่มีสติก็เป็นทางตันซะไปไม่ได้ เพียงแต่เจอความง่วงก็ไปไม่ได้เจอความคิดฟุ้งซ่านก็ไปไม่ได้หอบกระเป๋ากลับบ้าน ว่าจะมาปฏิบัติอยู่เท่านั้นเท่านี้เมื่อเจอสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับกายกับใจก็ ไม่เอาอีกแล้วกลับ การหับกระเป๋ากลับบ้าน อามาปฏิบัติมาคิดต้นคิดนี่อันนั้นก็ยังไม่เสร็จอันนี้ก็ยังไม่เสร็จห่วงหน้าห่วงหลัง เชี่ยวผูกคอปอผูกศอก สนุกนะ ถ้ามีสติตั้งหลักเป็นสติจริงๆรู้สึกระลึกได้จริงๆ เห็นเรื่องนี้มันสนุกจะเป็นปัญญา เราเลื่อนฐานะเลื่อนชั้นไปเรื่อยๆ มันได้ปัญญาจากปัญหาอย่างนี้ ถ้าไม่มีปัญหาอย่างนี้พระเจ้าก็ไม่ตั้งชื่อว่าพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้แจ้งโลกโลกวิทูรู้แจ้งโลก เมื่อการเกิดเจ็บเจ็บตาย แต่ก่อนเจ็บเป็นเจ็บทุกข์เป็นทุกข์ บัดนี้มันมีสติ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 นี่กลายเป็นปัญญาเป็นศีลเป็นสมาธิ ศีลสมาธิปัญญาก็ทำให้บริสุทธิ์ หมดจดจากเครื่องสมองมีโลภโกรธหลงเป็นต้น มันกำจัด ศีลเป็นเครื่องมือ ศีลเป็น เครื่องกำจัดทุกข์ หรือว่าพุทโธทุกขัสสะทาตาจาวิคาตาจาหิตัสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ ธัมโมทุกขัสสะคาตาจาวิคาตาจาหิตัสเม พระธรรมเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ สังโฆทุกขัสสะคาตาจาวิคาตาจาหิตัสเมพระสงฆ์เจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ คือคุณธรรมมันเนี่ย ไม่ใช่พระเจ้าที่เป็นผู้เป็นคนเดินบาอันนั้นพระเจ้าเป็นภาษาคนพระเจ้าภาษาธรรมคือธรรมะ พูดให้เห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมเห็นอาการต่างๆเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ มันเกิดขึ้นกับกายกับใจอย่างนี้เพราะหลง มันจึงเกิดอะไรขึ้นมาถ้าไม่หลงรู้จักตัวก็มันก็ไม่เกิดเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี แล้วก็มันก็มีวัตถุอาการในโลกนี้ในกายในใจเรานี้ มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจ แล้วก็มีรูปมีรสมีกลิ่นมีเสียงสัมผัสอารมณ์ ที่มากระทบ เราไม่มีหลักก็พัดไปปลิวไปโล่นปลิวไปนี่ไม่มีหลักกรรมฐานมีที่ตั้ง ไม่มีภาวนาขยันไว้รู้ไว้ อาจจะขยันหลง อาจจะมากกว่าขยันหลง ลองดูสิ เวลาเราใส่ใจที่รู้สึกตัว โดยวิชากรรมฐานเคลื่อนไหวสัมปชัญญะบัพพะ14จังหวะ มันรู้ทุกจังหวะไหม ชั่วโมงหนึ่ง ประมาณ 2,600 ลูก มันรู้ถึง 3,600 ลูกไหมเคยมีไหม ขยันรู้อย่างเนี้ย วินาทีละรู้เนี่ย เดินก็เหมือนกัน อาจจะไวกว่าการสร้างจังหวะ เดิน ชั่วโมงหนึ่งอาจจะเป็น 5,000 6,000 9 9หนึ่งก็รู้สึกระลึกได้ถึงเป็น 5,000 6,000 การรู้ เพื่อนับเก้ารู้สึกไปเรื่อยๆจากวัดป่าสุคะโตไปภูเขาทอง จากสลาไก่ เดินลัดไปทางสะพานแขวนนนแต่ก่อนไม่มีถนนสายนี้ บ้านนี้เป็นเกาะเวลาน้ำท่วมไปไหนไม่ได้น้ำระบาดเทามันขวางกั้นไว้หมด เดินจากสลาไก่ไปถึงประตูวัดภูเขาทอง 5,379 หรือ 5,319 นับทุกวันเพราะอยู่คนเดียวสองวัดนี้ ตอนเช้าไปฉันข้าวที่นั่นแล้ว ก็มา เดินมานี่ มาดูนู่นดูนี่ ตอนเย็นอาบน้ำแล้วเอาผ้าพาดไว้ท่าน้ำให้คนได้เห็นว่า พระอาบน้ำตากอยู่นี่ยังมีพระอยู่ พอย่อมค่ำมาก็เดินกลับไปวัดภูเขาทองเดินทุกวัน ก็หัดลู่ไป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  หัดทุกรูปแบบ เพื่อกับการ ชำนาญเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ในการใช้กาย มันก็สนุกดี เป็นใหญ่ในกายเป็นใหญ่ในใจ สตินี่เครื่องควบรู้สึกตัวนี่ เราไม่หัดก็ไม่เป็น อาจจะหลง เกิดมาถึงวันนี้ปูนนี่ความหลงกับความรู้มันเป็นอย่างไรให้ความเป็นธรรมต่อกายต่อใจไหม กายใจได้รับความเป็นธรรมไหม เมื่อมันมีความเป็นธรรมเกิดขึ้นกับกายกับใจ มันก็เป็นทุกข์เป็นโทษ ของตนเองก็ไม่ได้ เมื่อครองตัวเองไม่ได้ก็ครองคนอื่นก็ไม่ได้ ครองงานครองการก็ไม่ได้ ครองศาสนาก็ไม่ได้ ผิดพลาดเป็นปัญหาต่อ ตัวเองและคนอื่นต่อครอบครัวต่อ ประเทศชาติต่อโลก ไม่มีโลกวิทูไม่มี โลกบาลคุ้มครองโลก ก็คุ้มครองตัวเองได้ความเป็นธรรมเกิดขึ้นในเราก็เกิดความเป็นธรรมต่อไปเรื่อยๆไป เราจะมาฝึกกัน น่าจะขอบคุณความหลงน่าจะขอบคุณความทุกข์ น่าจะขอบคุณความโกรธ ความโลภ กิเลสตัณหาราคะ มันก็เลยสูงขึ้นไปเพราะเรื่องนี้ ถ้าไม่มีเรื่องนี้เราก็ไม่สูงไม่ชื่อว่า มนุษย์ใจสูง มันจึง เหนือแก่เจ็บตายเพราะมันมีแก่มีเจ็บมีตายเป็นทุกข์ นี่หลงเป็นหลงก็มีทาง เกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ ถ้าหลงเป็นลู่ถ้าหลงเป็นลู่โกรธเป็นลู่ทุกข์เป็นลู่มันก็เหนือไปเรื่อยๆไปอย่างนี้ มันลาดขึ้นไปเหมือน ถ้าจะเปรียบเหมือนกัน มรรคผลนิพพานอยู่สูงสูง มันไม่ใช่หน้าผา ปฏิบัติธรรมมันทำให้ลาด ไปง่ายๆอย่างนี้ ถ้าหลงเป็นลู่โกรธเป็นลู่ทุกข์เป็นลู่อะไรเกิดขึ้นมาเป็นลู่ ไปทางนี้ ถ้าหลงเป็นหลงเป็นหน้าผาไม่ชันขึ้นไม่ได้ ให้ลาดเองปฏิบัติทำให้ลาดง่าย เอียงง่าย ขึ้นง่ายผ่านง่าย ถ้าไปห้ามหลงห้ามความโกรธดับไม่ได้หรอก ให้รู้สึกตัวเนี่ย เรามันทุกข์ก็รู้สึกตัวเนี่ยมันลาดแล้ว เห็นเหมือนทุกข์ไม่เป็นผู้ทุกข์พ้นจากทุกข์ง่ายๆอย่างนี้ หลงเป็นหลง ก็เป็นภพเป็นชาติไป ก็ไปอย่างนี้กันทุกชีวิตนั่นแหละ อันเดียวกันแท้ๆเดินทางสายเดียวกันไปคนเดียวไปสู่ที่เดียวกัน คือไปอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ชาติวรรณะลัทธินิกายเพศไหวใดๆทั้งสิ้นศาสนาไหนทั้งสิ้น เรามีกายมีใจเหมือนกันหมดคนในโลกนี้ ตกแสงแดดก็ร้อนละอองฝนก็หนาว เหมือนกันหมด จึงเป็นอันเดียวกันนี่ ชาติใดภาษาใดคนแก่คนหนุ่มนักบวชฆราวาสญาติโยม หลงกันเดียวกัน โกรธกันเดียวกันทุกข์กันเดียวกัน วิธีแก้ก็อย่างเดียวกันสิทธิอย่างเดียวกัน อะไรมันยากมีพร้อมแล้วเนี่ย ในความหลงก็มีความไม่หลงอยู่นั่น ในความโกรธก็มีความไม่โกรธอยู่นั่นแล้ว ในความทุกข์ก็มีความไม่ทุกข์อยู่นั่นแล้ว มีสิทธิเปลี่ยนได้ในโอกาสนั่นแล้วคราวเดียวกันนั้น ไม่มีใครมาแย่งไม่ต้องขออนุญาตจากใครไม่ใช่ไปถามใคร ตอบได้เองมีสิทธิได้เอง เรามาปฏิบัติธรรมมามีสิทธิ 100% ในเรื่องนี้ แล้วเราก็ให้โอกาสต่อกันและกัน เวลาเช้าก็ตีข้องมารวมกันให้โอกาส ให้สัญญาเพื่อจะได้ไม่ประมาท แล้วก็มาแสดงธรรมให้ฟังเพื่อให้เกิด เครื่องมือในการปฏิบัตินำไปปฏิบัติ เพียงพอพูดอย่างนี้ เอาไปใช้ได้ตลอด ไปเลยได้ยินนะ ทุกคนอย่างนี้ ในความโกรธก็มีความไม่โกรธนะ สิ่งที่เราหลงคนอื่นเขาไม่หลง สิ่งที่เราทุกข์คนอื่นเขาไม่ทุกข์ก็มีในโลกนี้ ทำไมจึงไปอยู่ตรงนั้น มาทางนี้ มาถึงที่ไม่มีน้ำจากที่มีน้ำขึ้นมาอย่างนี้ มาถึงที่ไม่มีน้ำจากที่มีน้ำ จงละกามเสียเป็นผู้ไม่มีความกังวล ก็ถึงมรรคถึงผลได้ง่าย มาแบบนี้มาง่ายๆอาจจะ1 วัน 7 วันก็ได้ ถ้าหลงคือรู้มันทุกข์คือรู้มันโกรธคือรู้ง่วงคือรู้คิดคือรู้ ง่ายๆอย่างนี้ด่วนจักหน่อยอย่างนี้ เหมือนกับทางด่วนๆอย่างนี้ ถ้าสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้สงบก็รู้ฟุ้งซ่านก็รู้ ผิดก็รู้ถูกก็รู้อย่างนี้ มันจะด่วนมากทีเดียวเลย เมื่อหลงเป็นหลงล่ะ รถแม่ค้าขายผัก มันรถไฟรถแม่ค้า จอดทุกสถานี ไม่ใช่รถด่วนรถเร็วรถ อะไรเขา หลวงตาเคยไปนั่งรถ เร็วไว ที่ประเทศจีน ชั่วโมงหนึ่ง260 กม.ถึง300 กม.ชั่วโมงหนึ่ง ไม่มีประเทศไทยหรอก นี่ประเทศไทยกำลังจะทำแบบนั้นนะ แต่ว่า ก็เศร้าหมองนะ ทาง ที่ใดรถ ไววิ่งผ่านแล้วเศร้าหมองเงียบสงบ การค้าการขายเมืองต่างๆเงียบเหงาไปเลยว่ามันไม่จอด พอจอดเมืองใหญ่คนแน่นกันเบียดกัน เมืองเล็กๆน้อยๆมันข้ามหัวไปเลย ก็ดีแบบหนึ่งแต่มันไม่ดีแบบหนึ่ง นี่รถสายด่วน ฟรีเวย์ปฏิบัติธรรมสติปัฏฐานนี่ฟรีเวย์ มีแต่ไฟเขียวผ่านได้ตลอดรู้จักตัวรู้จักตัว รู้จักระลึกได้รู้จักตัวนะ แล้วก็ประกอบอยู่เนี่ย 14 จังหวะรู้เอารู้เอานี่ ไม่ใช่ว่า รอให้อะไรถูกซะก่อน เหมือน วัวดื้อ เวลา ใส่เกวียน ต้อง ไล่ไม่ไป ต้องไม่เลี้ยวตีลงไปให้ถูกซะก่อนจึงค่อยไป ดื้อไปก่อนนั่นถ้าไม่เลี้ยวถูกแล้วยังไม่ไปให้เห็นเลือดออกซะก่อนยังไป บางทีก็ดื้อมากกว่านั้นถ้ายังไม่ล้มก็ยังไม่ไปหรอก เจ็บขนาดนั้นก็ยังไม่ไป วัวดื้อ